โดยเจ้าหน้าที่นะคะทีมอสรพิษค่ะก็ได้ไปจับงูนะคะพลอดรักกันริมป่าข้างทางหลังจากที่ชาวบ้านได้มีการแจ้งค่ะ โดยวันนี้นะคะนายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์ค่ะเจ้าหน้าที่อสรพิษวิทยาภาคใต้เขตนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัด songkhla ก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านสะท้อนตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัด songkhla ค่ะว่านี่แหละค่ะได้มีงูนะคะกำลังพลอดรักผสมพันธุ์กันอยู่บริเวณป่าริมข้างทางข้างที่ทำการกองทุนหมู่บ้านก็ได้มีการแจ้งนะคะขอให้เจ้าหน้าที่อสรพิษทีมอสรพิษวิทยานะคะมาช่วยจับงูให้ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านหลังจากได้รับแจ้งนะคะจึงพร้อมด้วยกู้ชีพอบต.สะท้อนเร่งนำอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานรุดเข้าไปตรวจสอบทันทีค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่อสรพิษวิทยาและกู้ภัยไปถึงครับก็พบงูกำลังจะเลิกพลอดรักกันนะครับเจ้าหน้าที่อสรพิษวิทยาจึงเดินเข้าไปจับปรากฏว่าเป็นงูสิงหางลายความยาวประมาณ สองจุดสองศูนย์ เมตรจึงจับไว้ได้หนึ่งตัวและจับใส่กล่องเพื่อเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติที่อยู่ห่างจากบ้านเรือนผู้คนต่อไปส่วนงูสิงหางลายอีกตัวสามารถเลื้อยหลบหนีไปได้ขณะจับงูอีกตัวเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ละความพยายามก็เดินหาเพื่อทำการจับนะครับแต่ว่าก็ยังไม่พบตัวครับ
อืมนะคะก็เป็นผลดีกับชาวบ้านจะได้ลดความหวาดระแวงลงไปแต่ว่าบาปไหมไม่แน่ใจงูพลอดรักกันอยู่
ครับผมก็ถือว่า
<laughs> อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะเจองูตามพื้นที่ต่างๆมากขึ้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญในการไปจับแล้วก็ไปดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ